สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับคุณธาริกาแก้วขาวและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีปิดศูนย์อุบัติเหตุเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีค่ะจัดสัมมนาและศึกษาดูงานโครงการตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเจ็ดอุบลราชธานีค่ะจัดโครงการอบรมเสริมสร้างธรรมาภิบาลเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดการทุจริตค่ะ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าสรุปผลการเกิดอุบัติเหตุในช่วง เจ็ด วันอันตราย จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจำนวนกี่ราย มี สอง ตัวเลือกคือข้อ หนึ่ง ห้า ราย หรือว่าข้อ สอง หก ราย ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน สอง ที่นั่งค่ะเอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดพิธีออกรางวัลสลากกาชาดสัมมนาคุณ จังหวัดอุบลราชธานีรัตวันก่อนใครในสยาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่เวทีกลาง งานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่านายเสริมชัยนรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นางโสภิตชัยนรงค์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายคันฉัตรตันเสถียร นายสุรพันธ์ดิสมาน นายธนูบุญเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายเศรษฐการทิพย์สุวรรณปลัดจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นสักขีพยานหมุนวงล้อกาชาด การออกรางวัลสลากกาชาดสัมมนาคุณจังหวัดอุบลราชธานี รับตะวันก่อนใครในสยาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ เจ้าหน้าที่ธนาคารธกส ธนาคารออมสิน และภาคเอกชน ร่วมหมุนวงล้อรางวัล ซึ่งมีรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ โตโยต้า วีออส จำนวนหนึ่งรางวัลรถกระบะ อีซูซุ สเปซแคป จำนวนหนึ่งรางวัล รถจักรยานยนต์ ยามาฮ่าฟีโน่ จำนวนห้ารางวัล ทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว จำนวน สามสิบ รางวัล ตู้เย็น พานาโซนิก หกจุดสี่ คิว จำนวน สี่สิบ รางวัล และหม้อหุงข้าว หนึ่งจุดแปด ลิตร จำนวน สองร้อย รางวัล ผลการออกรางวัลปรากฏว่ารางวัลเลขท้าย สาม ตัวได้รับหม้อหุงข้าว หนึ่งจุดแปด ลิตรจำนวน สองร้อย รางวัล คือ เลขหมายเลข สองหกศูนย์ รางวัลที่ สาม ค่ะ รางวัลรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่จำนวน ห้า รางวัล หมายเลข ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า สาม เก้า สอง หนึ่ง หก เจ็ด เก้า เจ็ด หก รางวัลที่ สอง รถกระบะ อีซูซุ สเปซแคป จำนวน หนึ่ง รางวัล หมายเลขที่ออกค่ะ ศูนย์ สอง สี่ หก ห้า สี่ และรางวัลที่ หนึ่ง รถเก๋ง โตโยต้า วีออส จำนวน หนึ่ง รางวัล ได้แก่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด ห้า สำหรับผู้ที่ถูกรางวัลให้นำสลากพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนมาขอรับรางวัลได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดอุบลราชธานีชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ในวันเวลาราชการตั้งแต่วันที่ หก มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หากพ้นกำหนดนี้ถือว่าสละสิทธิ์สามารถตรวจรางวัลสลาก กาชาดสัมมนาคุณเพิ่มเติมค่ะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อุบลโดป้า ดอท คอม
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานีจัดโครงการอบรมเสริมสร้างธรรมาภิบาลเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดทุจริต วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อาคารอเนกประสงค์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี นายวิชัยผิวสะอาด ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี เป็นประธานพิธีเปิดฝึกอบรมและบรรยายพิเศษ โครงการอบรมเสริมสร้างธรรมาภิบาลเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดทุจริตและประพฤติมิชอบแก่เจ้าหน้าที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยมีนายสมพงษ์กมลจิตวี หัวหน้ากลุ่มพัฒนาฝีมือและศักยภาพแรงงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการดังกล่าว รวมทั้งได้รับเกียรติจากจ่าสิบเอกสุเมธลุนบุตรดา และคณะวิทยากรกองร้อยรบสายพาน กรมทหารราบที่ หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์อุบล จัดกิจกรรมกลุ่มสานสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่สถาบันพัฒนาฝีมือภาคแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี และผู้เข้ารับการฝึกเตรียมเข้าทำงาน ให้ตระหนักถึงการละเว้นการทุจริต และประพฤติมิชอบเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่
จังหวัดอุบลราชธานีปิดศูนย์ อุบัติเหตุเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายเศรษฐการทิพย์สุวรรณปลัดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตรวจติดตามการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สรุปผลการดำเนินงานรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด รวม เจ็ด วัน จังหวัดอุบลราชธานีมีการเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด สิบ ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สิบ ราย เสียชีวิต หก ราย เมื่อเปรียบเทียบกับวัน เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพบว่า ปีนี้มีการเกิดอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น ซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุ หก ครั้ง ผู้บาดเจ็บ แปด ราย และเสียชีวิต สาม ราย สำหรับพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุได้แก่อำเภอวารินชำราบ สว่างวีระวงศ์บุญทริก ตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ น้ำขุ่นจรินทร เมืองอุบลราชธานีและโขงเจียม ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด คือรถจักรยานยนต์ มีการเรียกตรวจยานพาหนะตามมาตรการบังคับใช้กฎหมาย จำนวนกว่า สองแสนสี่หมื่น คัน พบการกระทำผิด สาม อันดับแรกคือไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ปลัดจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าจะนำบทสรุปจากการดำเนินงานในครั้งนี้ไปปรับใช้ในทุกในช่วงเทศกาลอื่นๆต่อไป
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ร่วมกับเหล่ากาชาดอุบลราชธานี รับบริจาคโลหิตเพื่อการสร้างกุศลต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ณ ห้องประชุมแคนค้ำคูณ เทศบาลตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ธนาคารเลือดโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ร่วมกับเหล่ากาชาดอุบลราชธานี ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตโดยมีผู้ที่มีจิตกุศลออกมาร่วมบริจาค เป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ในการต่อชีวิตให้แก่ผู้อื่น และมีประชาชนเทศบาลตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบเข้าร่วมบริจาค เพื่อเป็นการสร้างกุศลต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และยังเป็นการสำรองโลหิตให้เพียงพอสำหรับผู้ป่วย ซึ่งมีความต้องการโลหิตเป็นจำนวนมาก และเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยครั้งต่อไปจะออกรับบริจาคที่วิทยาลัยราชชนนีสัมพสิทธิประสงค์ ในวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ ยี่สิบเก้า ในวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนมัธยมตะการพืชผล อบต.โคกก่อง อำเภอสำโรง ในวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ทางด้านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ชวนผู้ปกครองนำบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมชมการแสดงทางยุทธวิธีและรับของรางวัลมากมาย วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลตรีนิรุตเกษสิริ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยงานราชการ และภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนาน มีทักษะและความคิดสร้างสรรค์ โดยภายในงานมีกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนได้สนุกสนานมากมาย เช่นการแสดงบนเวทีของนักเรียนโรงเรียนต่างๆ ในเขตอำเภอเมืองวารินชำราบ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งของนักเรียน ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา การเล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัลจากซุ้มต่างๆ พร้อมรับขนมน้ำดื่มไอศกรีม และของรางวัลมากมายแจกฟรีตลอดงาน จากนั้นขบวนรถถังและรถหุ้มเกราะได้เคลื่อนขบวนมายังลานการแสดงเพื่อการแสดงแสนยานุภาพของทหารบกที่ไปช่วยเหลือชาวไทยทั่วประเทศโดยเฉพาะ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มณฑลทหารราบที่สอง ยี่สิบสอง ขออภัยค่ะที่มณฑลทหารราบที่ ยี่สิบสอง ส่งกำลังสนับสนุนตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา จึงขอเชิญชวนผู้ปกครองค่ะนำบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ตลอดทั้งวันค่ะ
โรงเรียนนารีนุกูลจัดงานทำบุญเนื่องในวันสถาปนา หนึ่งร้อยสิบห้า ปีโรงเรียนนารีนุกูลค่ะ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนนารีนุกูล ผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนประชาชนทั่วไป ร่วมทำบุญเนื่องในวันสถาปนา หนึ่งร้อยสิบห้า ปี โรงเรียนนารีนุกูล ที่บริเวณหน้าเสาธงโรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา เป็นพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อยสิบหก รูป และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เก้า รูป ที่หอประชุมโรงเรียนนารีนุกูล และจากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกา เป็นกิจกรรมจับสลากแลกเปลี่ยนของขวัญปีใหม่ระหว่างครูที่ปรึกษาและนักเรียน ในส่วนของช่วงบ่ายจะเป็นการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์วันครอบครัวโรงเรียนนารีนุกูลจัดตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด โดยนางจงราชกิจได้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นเป็นครั้งแรกที่บ้านของท่าน ในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระยานลักขิต เจ้าคณะมณฑลอุบลราชธานี ได้ตั้งชื่อโรงเรียนนารีนุกูล ได้ตั้งชื่อโรงเรียนว่านารีนุกูล พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หลวงวิสนดรุณการได้รวมโรงเรียนเพิ่มวิชานารีกับโรงเรียนนารีนุกูลเข้าเป็นโรงเรียนเดียวกันพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนขึ้นในสถานที่ใหม่ เนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา ซึ่งนายเดชธีรวัฒน์เป็นผู้บริจาคให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนารีนุกูลในปัจจุบัน วันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงพระกรุณาเสด็จวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนหลังที่สอง และโรงเรียนได้ถือเอาวันที่ สี่ มกราคม เป็นวันสถาปนาโรงเรียน
ทางด้านกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีต้องการบริจาค ขออภัยค่ะ ต้องการรับบริจาคเลือดกรุ๊ป A และ เอ บี เนื่องจากคลังเลือดกลางคงเหลือจำนวนน้อยค่ะ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางโสภิต ชัยนรงค์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีได้แจ้งว่า เนื่องจากในขณะนี้เลือดกรุ๊ป A และ เอ บี คลังเลือดกลางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มีโลหิตที่สำรองไว้คงเหลือไว้จำนวนน้อย ประกอบกับผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทั้งในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียง เข้ามารักษาทำการผ่าตัดเป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ต้องเตรียมพร้อมสำรองโลหิตในคลังเลือดโดยเฉพาะเลือดกรุ๊ป โอ และ เอ บี เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินที่ประสบอุบัติเหตุ ผู้ป่วยโรคต่างๆ ได้แก่มะเร็ง ผ่าตัด คลอด ซึ่งหากมีโลหิตสำรองที่เพียงพอก็จะสามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที จึงขอเชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้เพื่อนผู้เพื่อนมนุษย์ที่ประสบประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือผ่าตัดได้ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จังหวัดอุบลราชธานีจัดสัมมนาและศึกษาดูงานโครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการประชาสัมพันธ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ป่าดงนาทามอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดอุบลราชธานีค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนำเครือข่ายชุมชนอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและผู้นำชุมชนจำนวน สามสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมประชุมสัมมนาและศึกษาดูงานโครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติและเป็นการเผยแพร่พระราชประวัติพระราชกรณียกิจให้เป็นที่แพร่หลายสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเห็นคุณค่าของสถาบันพระมหากษัตริย์นำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับฟังการสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับการสหกรณ์โครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและศึกษาดูงานฐานความรู้เศรษฐกิจพอเพียงเช่นการทำน้ำส้มควันไม้การการทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ การเพาะเห็ด การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำอิฐบล็อกดินประสาน การเลี้ยงไก่ด้วยการเพาะปลวก การทำอาหารปลา การเพาะถั่วงอก การทำฮอร์โมนผลไม้ และการทำสารไล่แมลง
ช่วงนี้มาติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สอง ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สาม ราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทค่ะ
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาที
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
เทศบาลนครอุบลราชธานีขอเชิญเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง โดยมีกิจกรรมการแสดงของเด็กและเยาวชน การแสดงวงโปงลาง ซุ้มกิจกรรมจากหน่วยงานภายในเทศบาลนครอุบลราชธานี และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน แต่ละซุ้มมีกิจกรรมเล่นเกมให้ความรู้ ความสนุกสนานและของรางวัลต่างๆมากมาย พร้อมบริการซุ้มอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตกุศล ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ในโครงการเติมฝันปันรักครั้งที่ เจ็ด ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีรับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถคุณลักษณะพิเศษทางด้านกีฬาวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใน เก้า ชนิดกีฬา กรีฑาเซปักตะกร้อ มวยสากล มวยปล้ำ คาราเต้ แฮนด์บอล จักรยาน เทควันโด และเรือพาย ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า แปด สี่ หก ถึง เจ็ด และดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู บี เอส เอส ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกำหนดจัดงานวันเทคโนโลยีวิศวกรรม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทคโนโลยีเพื่อความสุขของชุมชน ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อาคารวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย นิทรรศการสื่อวิดีทัศน์ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อความสุขของชุมชน และนิทรรศการงานวิจัย การประกวดสิ่งประดิษฐ์โครงงานนักเรียนนักศึกษา การแข่งขันหุ่นยนต์ การแสดงดนตรี และเกมตอบปัญหาชิงรางวัล มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันค่ะ กับคำถามที่ถามว่าสรุปผลการเกิดอุบัติเหตุในช่วง เจ็ด วันอันตรายจังหวัดอุบลมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจำนวนกี่ราย คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองค่ะ จำนวน หก ราย ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รับบัตรชมภาพยนตร์ และสามารถติดต่อรับบัตรชมภาพยนตร์ได้ค่ะ ที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ท้ายข่าวในวันนี้ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม รวมถึงติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่ สอง ช่องทาง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบล วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ